ฮาชิ ตื่นสิ
นี่เราอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้ดิ แต่เราต้องออกไปทางนั้นนะ
เคเคเราช่วยกันงัดแงะออกมานะ
ตามนั้นแหละเพื่อน งัดออกมาไม่ได้อ่ะ มันแข็งมากๆเลย
เธอก็พยายามออกแรงเพิ่มเยอะๆนะเผื่อมันจะงัดออก
ตอนนี้เราขึ้นมาแล้ว เราเห็นมีกุญแจอยู่ตรงนั้น เราไปเอาก่อนนะ
เราอยู่ที่ไหนอะ
เราจะกลับบ้านถูกไหมอ่ะ
เออนั่นดิ
เราจะลงไปส่งข้างล่างนะ นั่นไงสนามกีฬาของโรงเรียนเรา
เธอมีแผนเหรอ
ใช่ใช่ เราต้องเดินไปโรงเรียน ซึ่งเราน่าจะจำทางไปกลับจากโรงเรียนกลับบ้านได้
เคเคตามนั้นไปกัน
เฮ้ยหนีเร็ว นี่มันรังยากุซ่า
โชคดีนะที่มันไม่ตามมาอ่ะ
ใช่ใช่ เราไปหลบฝนในนั้นก่อนไหม
เคเค
ในนี้มีร่มด้วย
รอดแล้วแต่มันมีร่มแค่อันเดียว
งั้นไปบ้านเราก่อนถึงบ้านเธอแล้วเธอค่อยเอาร่มไปบ้านเธอ บายนะเพื่อน
บาย